วาเพราะว่าทุกวันเนี่ยก็จะมีจรวดนะฮะ ข้ามศีรษะไป นะคือถ้าเกิดว่ามีการสกัดได้เนี่ยก็ดี ถ้าเกิดสกัดนะฮะจะเห็นเลยนะครับว่าจะไปแตกอยู่บนท้องฟ้า นี่คือสิ่งที่บรรดา แรงงานนะครับที่ผมมีโอกาสได้คุยกันเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ นะแล้วนี้อย่างที่บอกไปฮะว่าณตอนนี้เรามีความพยายามนะฮะในการที่จะติดต่อพูดคุยกับแรงงานไทยที่อยู่ที่นู่นนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับแล้วเวลาก็ห่างกันด้วยอีกอย่างหนึ่งแรงงานไทยเนี่ยเขาเขาจะทำงานนะบางทีตั้งแต่ตีห้านะ
ค่ะ
กว่าจะเสร็จนู่นฮะประมาณสักทุ่มหนึ่ง แล้วพอเวลามันห่างกันครับโอกาสที่การสื่อสารเนี่ยมันยากมากๆฮะแต่ว่าต้องขอบคุณคนนี้ฮะ ผมมีโอกาสคุยกับคุณภูมิรินทร์เจริญยิ่งครับเป็นแรงงานไทยในอิสราเอลนะฮะ ให้แบบว่าช่วยรายงานความคืบหน้าหน่อยสถานการณ์ความรุนแรงที่ว่าเกิดขึ้นในพื้นที่ฮะแล้วคุณภูมิรินทร์นะฮะเขาทำคลิปนี้ส่งมาให้ผมนะฮะเป็นการลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายเนื่องจากว่ามีจรวดแล้วก็ลูกระเบิดครับตกมาอยู่ใกล้ๆกับแคมป์คนงานของเขานะฮะแล้วห่างจากจุดที่ว่าคนโดนระเบิดและเสียชีวิตไปด้วยนะครับเดี๋ยวดูคลิปของเขาดูแบบยาวๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
หลังจาก โดนระเบิดไปเมื่อวานครับวันนี้ก็เลย พากันหยุดงานครับ ดูสถานการณ์ก่อน ไม่รู้มันจะยังไงแต่เมื่อวานได้ยิน นายจ้างบอกว่าอีกประมาณ สองสาม วันครับเขาน่าจะ เร่ง ลบกัน จะจะถล่มกันให้เสร็จหรือยังไงไม่รู้ประมาณนี้แหละครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ตั้งแต่มาวันแรกจนป่านนี้สองปีแล้วครับ ก็ยังรบกันสู้กันอยู่ตลอด แต่มี เมื่อวานนะครับเพิ่งมีลูกหลงมาลงใกล้ๆจนแคมป์ข้างๆได้รับบาดเจ็บนี่แหละ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีแต่ ลงมันตกแถวที่แบบไม่มันมันไม่มีผู้คนในสวนในอะไรบ้างก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ มีปีที่แล้วครับ โดนขา แคมป์ ที่โดนเมื่อวานเนี่ยครับ มาเมื่อวานก็โดนอีกเดี๋ยวเมื่อวานนี่ตกใส่กลางแคมป์เลย ก็เลย มีเสียชีวิตไป ห้าหกคนนะครับบาดเจ็บอีกเจ็ดแปดนั่นแหละ ของผมนี่มันลงอยู่ด้านหลังแคมป์ครับอยู่ กลางถนน ก็เลย ไม่มีใครเป็นอะไรมาก แต่ก็เพื่อความปลอดภัยครับก็เลยพากันหยุดงานเลยวันนี้ ไม่ได้พากันไปทำงาน ดูระเบิดที่มันลง กลางถนนเลย ตอนนี้ก็ยังยิงกันอยู่เลยครับ จังหวะที่มันลงนี่ เอาจริงๆ เข้าบังเกอร์ไม่ทันหรอกครับ หลบไม่ทันหรอก เมื่อวานนี้ไม่มีเสียงประกาศเลยครับ ประกาศไม่ทันเลย หรือยังไงไม่รู้แต่ไม่ได้เสียงเลยครับได้ยินแต่เสียง ไอ้ สกัด เขายิงขึ้นไปแล้วก็ ระเบิดก็ลงแล้ว วิ่งยังไม่ถึงบังเกอร์เลย แต่แต่ถ้าใครมีสติก็เออในหมอกอยู่บน ที่ที่ที่เราอยู่ตรงก็ทันครับ แต่แคมป์ที่เสียชีวิต น่าจะ มันเป็นช่วงพักเบรกมาครับพักเขามาพักมันร้อนอากาศมันร้อนก็เลยเข้ามาพัก ในห้องในแคมป์ น่าจะกำลังอาบน้ำหรือทำกับข้าวทำอะไรกินช่วงหาอะไรกินหรือนอนพัก ใต้ร่มไม้ใต้อะไรครับ มันก็เลยไปจังหวะแบบ ไม่ได้ระวังตัวไม่รู้มันไม่คิดว่ามันจะลงแบบนี้ เพราะว่าปกตินี่เขาจะสกัดได้ จะแตกอยู่บนฟ้าเนอะ
นี่ฮะผมก็ขอให้คุณภูมิรินทร์เนี่ยเป็นเสมือนเป็นนักข่าวพลเมืองในพื้นที่อิสราเอลเลยฮะคอยรายงานสถานการณ์เอาแบบว่าเท่าเท่าที่ว่าสามารถทำได้เพราะการที่ว่าคุณภูมิรินทร์เนี่ยเดินออกไปตระเวนนะฮะมันก็มีความเสี่ยงมากพออยู่แล้ว แต่ว่าคุณภูมิรินทร์ก็เล่าฟังนะคือว่าแรงงานไทยอยู่ในภาวะที่ว่ามีความเสี่ยงแบบนี้เป็นประจำทุกวันเพราะว่าก็จะได้ยินเสียงปืนเสียงจรวดอย่างเงี้ยทุกวันนะฮะนี่ล่าสุดนี้เป็นยังไงครับเดี๋ยวเปิดภาพนี้ให้ดูฮะก็เป็นคลิปภาพที่คุณภูมินทร์ส่งมาให้ล่าสุดนะครับนี่ฮะ เป็นเจ้าหน้าที่ของทางการ
ค่ะ
คุณภูมินทร์เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเป็นเทศบาลฮะ
อืม
เทศบาลประจำพื้นที่เนี่ยเขาลงพื้นที่มาพูดคุยไปหลายแคมป์นะครับ มาสอบถามเรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยเป็นยังไงบ้างบางช่วงผมพยายามฟังครับเขาพูดภาษาไทยได้ด้วยนะคนตรงกลางนี่นะฮะ น่าจะเป็นชาวอิสราเอลนะครับ พูดภาษาไทยออกสำเนียงอีสานด้วย
อืม
สามารถพูดได้ ผมเลยถามว่าเขามาช่วยเหลือเหลือหรือว่ายังไงฮะบอกเปล่ามาสอบถามว่าจิตใจณตอนนี้เนี่ยของแรงงานไทยนั้น เป็นยังไง นะครับก็เลยถามเหมือนกันนะครับว่าเอาแล้วหน่วยงานกลางของภาครัฐของเราล่ะ
ค่ะ
มาช่วยบ้างไหมบอกว่าบางทีในส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไปช่วยอยู่ในพื้นที่อาจอยู่ในเขตเมืองแต่ว่าตรงจุดที่พวกเขาอยู่ฮะมันเป็นเหมือนว่าเป็นกึ่งกลางนะอยู่ในฉนวนกาซานะครับคือว่าลูกระเบิดเองจรวดเองเนี่ยมันก็จะข้ามไปข้ามมาข้ามศีรษะไปไปอย่างนั้นแล้วมันค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงเลยถามต่อว่าทำไมทำไมถึงต้องไปทำงานที่นั่นด้วยล่ะบอกเขาชอบ อีกอย่างนึงคือแรงงานไทยเรานี่เก่งมาก เขาเปลี่ยนทะเลทรายฮะเป็นผืนดินที่สามารถปลูกพืชแบบเขียวขจีเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราคงจะมีการให้ให้ดูนะในครั้งถัดไปนะครับว่าอ่า บังเกอร์เขาอยู่ยังไง ถ้าเกิดว่าคนอยู่ใต้ดินนั้นก็ดีหน่อยปลอดภัยแต่ว่าบังเกอร์สถานที่ว่าอยู่บนพื้นดินนั้นเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เห็นแวบๆแล้วที่เหมือนเป็นโค้งๆอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าตอนที่ไปหลบกันจริงๆเนี่ยคือไปอัดอยู่ในนั้นเนี่ย
เออ ครับ ครับ ครับ
นั่งเบียดกันเลยเป็นสิบ
โอ้ ใช่
แบบนั้นนะคะ
เขาบอกว่าอยู่บางทีสิบยี่สิบคนแล้วก็มีผ้าห่มผืนนึงฮะ แล้วภาพล่าสุดก็เห็นเหมือนกันนะครับ ว่าตอนกลางคืนเนี่ยก็ต้องหลบอยู่ในบังเกอร์ เขาบอกว่าประมาณสัก สองสาม วันเนี่ยลองจับตาดู เพราะว่านายจ้างเนี่ยมาให้ข้อมูลว่าเดี๋ยวจะมีการยิงกันอย่างหนักหรือเปล่า แต่ให้บอกว่าแจ้งเตือนเอาไว้ก่อนล่วงหน้า ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินเสียงสัญญาณเนี่ยหลบยากหน่อย
ค่ะ
นะ ต้องคอยสังเกต ต้องคอยใช้โสตสัมผัสต่างๆเนี่ยว่าถ้าเกิดมีเสียงตุ้มเมื่อไหร่ปุ๊บต้องวิ่งฮะ เมื่อวานนี้เขาเลยต้องหยุดงานกัน
ค่ะ
เพราะว่ายังมีความกังวลอยู่นะฮะ
ดิฉันว่าคุณผู้ชมคงสงสัยเหมือนกันนะคะ ได้ถามเขาไหมคะคุณธีรเดชว่าเจอแบบนี้แล้วเนี่ยจะกลับบ้านเราหรือเปล่า
ครับ
หรือยังสมัครใจจะอยู่ต่อ
คือผมถามอย่างน้อยๆเนี่ยก็มีคุณภูมิรินทร์คนหนึ่งละ
ค่ะ
และเมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้คุยกับคุณธงชัยนะ คุณธงชัยเนี่ยอยู่มาประมาณสัก สี่ห้า ปี ถามบอกว่าถ้าเกิดว่ายังเกิดสงครามแบบนี้เนี่ย คุณกลัวไหม เขาบอกเขาก็ยอมรับเขากลัวนะ แล้วคุณจะกลับไหมก็คงไม่กลับ
ค่ะ
เพราะกลับมาเนี่ยก็คงไม่รู้จะทำอะไร ด้วยสถานการณ์โควิดเองนะ แม้แต่ว่าบ้านเราเองเนี่ยคือว่าหากินค่อนข้างยากนะ เขาบอกด้วยนะครับว่าเงินนะที่ว่าเขาได้มานะ หักลบอะไรทุกอย่างแล้ว สามารถส่งกลับที่บ้านได้ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะฮะ
ต่อเดือน
ก็คือว่าไม่น้อยเหมือนกัน แต่ว่ามันอยู่ในภาวะที่ว่ามีความเครียดนะ ต้องคอยหวาดระแวงเกี่ยวกับเรื่องของจรวดเรื่องของระเบิดเนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือว่ามันร้อนมาก
ค่ะ
นะครับ มันเป็นทะเลทรายเนี่ยต้องเนี่ยคอยสังเกตเห็นเนี่ยสกัดได้ก็ดี แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยมันก็ล่วงมากันแบบใกล้ๆพื้นที่ที่ว่ามีการเพาะปลูกอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยคนไทยเราเก่งมากนะ แรงงานไทยเราเก่งสุดๆครับ เปลี่ยนทะเลทรายให้เป็นเนี่ยพื้นที่เขียวขจีแบบนี้ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เออ อ่ะก็ให้กำลังใจกันนะครับ เดี๋ยวผมก็พยายามที่จะติดต่อพูดคุยเพราะว่าติดต่อพวกเขายาก อย่างเมื่อวานนี้จะมีการพูดคุยกับคนคนหนึ่งคุณบ๊อบบี้นะฮะ
ค่ะ
บ๊อบบี้ก็ตอบกลับมาแล้ว แต่ว่าพอเราติดต่อกลับไปอีกทีก็ไม่ได้แล้วเขาต้องไปทำงานเพราะว่าแรงงานเอ่อทางด้านของเขาเรียกเป็นเป็นเจ้าของอ่ะค่อนข้างเนียบมาก
ค่ะ
เขาไม่ค่อยให้ใช้โทรศัพท์สักเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ เหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่อิสราเอลเนี่ยทำให้แรงงานไทยเสียชีวิตสองคนนะคะ
อืม
แม้ว่าครอบครัวผู้สูญเสียจะได้รับความช่วยเหลือ แน่นอนว่าคงไม่อาจทดแทนความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้ เมื่อวานนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปเยี่ยมครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ อย่างนางสาวอรทัยกองมะเริงค่ะ เป็นภรรยาของนายสิครินทร์ สงามรำชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สูญเสียสามีที่เพิ่งจะไปทำงานได้เพียง สาม สัปดาห์ หลังจากพ้นระยะเวลากักตัว แล้วเธอบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยจริงๆเธอกำลังวิดีโอคอลคุยกับสามีอยู่เลย ทำให้รู้สึกเหมือนว่าอยู่ในเหตุการณ์เลยค่ะ
แบบก็ถามพยายามถามเขาว่าเสียงอีหยังเป็นอีหยังแต่เขาก็เหมือนเขาวิ่งนะคะแล้วเขาไม่ได้คุยกับเราแล้วเขาเหมือนวิ่งไม่ไกลอ่ะเพราะว่าบังเกอร์มันอยู่ใกล้ๆแต่ว่าระเบิดมันลงใกล้ๆบังเกอร์พอดีมันก็เลยโดนสะเก็ดเลย
ตอนนั้นเราเราได้พูดอะไรกับสามี
ก็พูดกับแบบก็ถามเขาว่าเขาเป็นอะไรนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่มีเสียงตอบนอกจากเสียงคนอื่นมาว่าแฟนโดนสะเก็ดระเบิดนะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใจตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
โอ้ขาขาอ่อนแบบอ่อนหมดเลยค่ะ ไปไม่ถูกเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อีกคนหนึ่งนะครับที่ผู้สื่อข่าวเราเข้าไปเยี่ยมนะฮะก็คือคุณเรือนลักษณ์แซ่ลีนะครับคนนี้เนี่ยเขาสูญเสียสามี นายวีรวัฒน์การุณบริรักษ์นะครับ เธอก็บอกว่าสามีของเธอเนี่ยเป็นผู้เสียสละนะไปทำงานที่ต่างแดนมาสามปีแล้ว แล้วก็ส่งเงินกลับมาให้ทุกเดือนด้วยก็เลยยังทำใจไม่ได้นะครับที่ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไปครับ
ที่คุยกันนี่คุยกันเรื่องอะไรบ้างคะพอจะเล่าได้ไหม
ก็ อ่า ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องบอกว่า เออ ใกล้ปีใหม่แล้วเขาจะกลับบ้าน
อืม
แล้วก็วางแผนอนาคตกันไว้
อ๋อวางแผนไว้ว่ายังไงคะ
ก็แค่บอกว่ากลับมาเราต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ แล้วเราคิดว่าเราจะทำอะไรกันกลับมา
หลายอย่างนะคะ อย่างเช่นแม่ก็ไม่ค่อยสบาย แล้วก็ปู่ พ่อก็แก่แล้วนอนติดเตียงด้วย
เออ
มันมีหลายอย่างที่ต้องทำนะคะ
แรงงานที่เสียชีวิตและบาดเจ็บจะได้รับเงินทดแทนจากสำนักงานประกันสังคมแห่งชาติของอิสราเอลและกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานในไปทำงานในต่างประเทศนะคะส่วนแรงงานคนอื่นหากประสงค์จะกลับบ้านทางกระทรวงแรงงานบอกว่าพร้อมจะพากลับทันทีค่ะ ความช่วยเหลือของกระทรวงแรงงานนะคะกรณีเสียชีวิตภรรยาและบุตรของผู้เสียชีวิตทุกคนจะได้รับเงินช่วยเหลือทุกเดือนจนกว่าภรรยาจะแต่งงานใหม่หรือว่ามีบุตรมีอายุครบ สิบแปด ปี โดย ขออภัยค่ะจนกว่าภรรยาจะแต่งงานใหม่หรือว่าบุตรเนี่ยมีอายุครบ สิบแปด ปีนะคะโดยภรรยาจะได้รับเงินประมาณ สามหมื่นหกพัน บาทส่วนบุตรเนี่ยค่ะประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาททุกเดือนส่วนกรณีบาดเจ็บหรือพิการเกินร้อยละยี่สิบทางสำนักงานประกันสังคมแห่งชาติของอิสราเอลจะจ่ายค่าทดแทนเป็นรายเดือนทุกเดือน โดยคำนวณจากเปอร์เซ็นต์สูญเสียนะคะถ้าหากว่าร้อยละร้อยก็จะได้รับเดือนละประมาณ หกหมื่น บาท แล้วก็ยังมีสิทธิประโยชน์จากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศกรณีบาดเจ็บเนี่ยนะคะจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามจริงไม่เกินคนละ สามหมื่น บาทแต่ถ้าเป็นกรณีเสียชีวิตจะได้รับเงินช่วยเหลือ แปดหมื่น บาทค่ะ
ครับเราก็พยายามที่จะเป็นเป็นปากเป็นเสียงเป็นกระบอกเสียงให้กับแรงงานนะครับที่อยู่ที่อิสราเอลอยู่นะฮะเดี๋ยวนี้ก็ พยายามที่จะติดต่อพูดคุยกับเขาให้ให้ได้ฮะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนนี้จิตใจพวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความหวาดระแวงกับสงครามที่เกิดขึ้นเพราะว่าระเบิดเนี่ยมันหลายร้อยลูกแล้วนะฮะ